สวัสดีครั
ไม่มีเวลาเดี๋ยวฝาครอบเครื่องให้เสียมใส่ให้
บสวัสดีครับผมมาพบกับจ่าเข้มอีกแล้ววันนี้นะฮะก็นะครับมีโปรโมชั่นนะครับ
รถหน้าเดิมนะ เพจไม่มีถอดบ่มีแกะร่องแก้มซ้ายขวาบ่มีถอดบ่มีแกะน็อตฝากระโปรงบ่มีถอดบ่มีแกะ
มาบอกต่อเลยวันนี้เปิดโปรโมชั่นวันแรกนะครับกับโปรโมชั่นนะครับ ซื้อ รถยนต์นะครับแถมมอเตอร์ไซค์1คันนะครับผมกติกาเอา
มีแค่บ่ได้ล้างเลย ล้างกว่าทันเลยทุกวันนี้
จักรยานเก่า1คันมาแลกนะฮะเอามาแลกเราแถมมอเตอร์ไซค์ให้ฟรีอีก1คันนะครับจักรยานเก่านะฮะเราจะเอาไปให้เด็กๆนักเรียนในจังหวัดสระแก้วนะครับในจังหวัดในโรงเรียนที่ว่า ขาดแคลนนะครับเราจะเอาไปบริจาคให้นะครับร่วมทำบุญกับเราได้นะครับผมนะเอาจักรยานเก่าของที่เรามีอยู่นะมาแลกมอเตอร์ไซค์1คันนะฮะฉลองรับวาเลนไทน์นะเปิดโปรตั้งแต่วันที่ 14 จนถึงวันที่ 28 กุมภาพันธ์นะครับมีเวลา 2 อาทิตย์นะครับนะ1ปีมีครั้งเดียวอีกแล้ววันนี้โปรของเรานะครับและที่สำคัญโปรช่วยผ่อนของเราก็ยังอยู่ นะครับนะวดแรกแจกแถมเลยวันนี้นะครับผมมาเดี๋ยวมาดูรถกันเดี๋ยวราคาท้ายคลิปนะครับคันนี้นะครับผมเป็นยาริส 1.2 ตัว G นะครับปี 2012 สีดำนะฮะ สีดำสวยๆเครื่อง 1,200 นะครับรถเจ้าของป้ายแดงมือเดียวนะฮะ กล้องนี้ไปทั่วที่ทั่วแดนเลยนะครับผมตอนนี้ <laughs> นะครับปกติเราไล่ฝั่งนู้นนะครับ นะครับมานี่มานี่นะนี่นะฮะ
เป็นอะไรไม่ผ่านมา
ตัว G 1.2 นะครับนะ อีโก้คาร์แต่ว่า4สูบนะครับ
เครดิตไม่ดีหรือว่าไง
นี่แม็ก นะแม็กก็เลือกลายได้เหมือนเดิมพี่นะ CE 37 RP1 Max Wheel นะครับนะ RE 30นะครับแล้วก็ CE 8วงนี้แล้วก็แม็กเดิมนะครับชอบแบบไหน ทักหาจ่าเดี๋ยวจัดการให้นะครับสำหรับคันนี้นะภายในคันนี้นะครับบอกเลยนะฮะเบาะ สวยนะครับ <laughs> นะ
ตัวนี้ 490,000เอ้ย 4เดี๋ยวเราดูให้แป๊บนึง
สวยอย่างเดียวนะครับเบาะผ้ากำมะหยี่สวยๆนะครับเกียร์ออโต้ขับง่าย
6211
นะครับพวงมาลัย multifunction นะครับวิทยุเดิมไม่มีอะไรมากคันนี้เป็นปุ่ม push start ด้วยนะครับ นะตัว G ตัวท็อปต้องไม่ธรรมดานะฮะต้องเป็นตัวท็อปต้องเป็นแบบพิเศษนะครับไม่มีกุญแจนะครับกดปุ่มอย่างเดียว นะครับเลขไมล์แสนกว่าโลนะฮะ ราคาวันนี้บอกเลยเจ็บจี๊ดวันนี้จะบอกราคาให้นะท้ายคลิปนะครับผมนะตะเข็บประตูนี่แหกจนหลวมแล้วครับผม <laughs> นะฮะตะเข็บเดิมนะครับนี่นะฮะรถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุนะดูตามนิ้วผมมาเลยนะครับผมนะถ้าไอ้เม็ดกลมๆเนี่ยเขาเรียกเม็ดอาร์คนะครับถ้ามันหายไปหรือว่ามัน
485,000 ครับตัวนี้ดาว 99 ผ่อนงวดอยู่ 9,000 3.0ตัวท็อปปี
ไม่กลมอย่างนี้นะครับ
2019 ครับ
สันนิษฐานเลยว่าโดนทำสีหรือว่าโดนชนมานะฮะ
รถวิ่ง 20,000โล
เราจะแหกทุกคลิปเลยรถเรารับประกันทุกคันนะครับผมนะประตูก็นี่ครับประตูนี่เหมือนเดิมนะฮะคันนี้นะ
ที่ไหนเนาะ เปลี่ยนได้อะไรได้อะไรมันดี
ไม่มีอะไรแบบว่าแปลกปลอม
เพราะรถเพิ่งซื้อเข้าเลยพี่เสียงไม่ได้ทำอะไรเลย
นะฮะ นะครับดูเลยนะฮะ
ล้างมันไม่ทันครับ
ตะเข็บฝั่งนี้นะครับผมเดิมคลิป
เดี๋ยวอะไรไม่ดีเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่หมด ฝาครอบเครื่องให้ แล้วก็เดี๋ยวแต่งใส่มงใส่แม็กเสริมแหนบกระทะผ่าครอบให้ครับ
หัวกล้องมาอย่างเร็ว <laughs> นะครับ นะ 1.2G ตัวท็อปด้วยนะครับนี่นะครับ
ดาว999 ผ่อนอยู่ 9,000 6งวดแรกช่วยผ่อนเดือนละ 3,000 6 เดือน
ท็อปไม่เท่าไรนี่นะครับ คันนี้เป็นตัว RS นะครับ ท็อปกว่า G ครับผมเป็นตัวพิเศษนะครับผม
แล้วก็แถมมอไซค์ให้คันหนึ่ง
นะ เปิดไม่ได้นะครับผมนะเปิดยังไงไม่รู้
เครื่อง 3,000 ตัวท็อปสุดครับ
นะครับแบตจะหมดนะคันนี้นะครับผมนะดูปลายท่อในท่อด้วยนะ RS ตัวโปรนะฮะ
3.0 DDI VTS Turbo ท็อปสุดกระจกไฟฟ้า
ตัวโปรนะ ครับผมนี่นะฮะดูกล้องดูนะครับเราช
ปี 19
อบดูตรงนี้นะฮะนี่นะครับนี่นะฮะดูตะเข็บประตู4ด้าน4บานนะครับรถเรานะฮะรับประกันเลยอุบัติเหตุไม่มีแน่นอนนะครับ
485,000
นะไม่มีแน่นอน นี่ดูรอบคันนะครับ เบาะก็จะเป็นนะครับดูเบาะก่อนนะครับ4ตัวจะเป็นด้ายสีส้มนะครับตัดกับสีดำนะครับเป็นผ้ากำมะหยี่นะครับนิ่มๆสบายๆนะครับ
มีมอไซค์ให้คันหนึ่งครับ แล้วก็ เดี๋ยวแต่งใส่เหมือนทุกคันแหละแล้วก็มีโปรช่วยผ่อนเดือนละ
แอร์เย็นเพลงเพราะนี่ นะฮะ
3,000 6 เดือน
เดี๋ยวมาดูห้องเครื่องกันนะครับ ภาษีขาดเดี๋ยวต่อให้ไม่ต้องห่วง
พวกเวฟพวกสกูปี้ฟีโน่
นะ นะครับผมต่อภาษีฟรีอยู่แล้วที่ร้าน
แถมจริง
นะ เดี๋ยวดูห้องเครื่องกันคันนี้กับ 1.2นะครับ
หรือถ้าไม่เอามอไซค์ก็เอาส่วนลดเป็น 10,000 นะเลือก
ถ้าไม่เอามอไซค์ก็คือ
เอาส่วนลดเป็น 10,000
นะ
10,000 บาท
ใช่แล้วก็มีโปรให้อีก 18,000 ก็คือช่วยผ่อน
1.2 นะครับวันนี้นะครับผมนี่นะฮะ
หรือจะเอามาเป็นส่วนลดอีก 18,000ก็ได้
ถึงเครื่องจะเก่าไม่เก่าดิตัวนี้ตัวใหม่แล้วนะฮะคันนี้เป็นเครื่องบล็อกใหม่นะครับบล็อกใหม่ของโตโยต้านะครับไม่ใช่ซีสูบรุ่นเก่านะครับรุ่นเก่าจะเป็น
ช่วยผ่อนเดือนละ 3,000 ก็มีให้ทั้งหมด 28,000 อ่ะ
1,500 ตัวนี้จะเป็น 1,200 ซีซีนะครับเครื่องเดินเรียบนิ่งนะครับผมนะฮะดูสังเกตนะฮะฝากระโปรง
นี่พี่เสมเพิ่งเปิดโปรไปเมื่อเช้าเนี่ยลงไป
นี่ตะเข็บสติ๊กเกอร์นะครับผมตะเข็บ
คลิปเดียวจองมาเกือบจะ20 คนแล้วเนี่ย
อยู่ครบเหมือนเดิม
จองรถในร้านเนี่ยจะ20 คนแล้ว
นะครับผม
จองไป
คานนะครับดูเนี่ยของเดิมหมดเลยไม่เคยแกะนะครับเนี่ยนะฮะนะครับอยากตัวไหนก็บอกเลยนะฮะเดิมทุกอย่างนะครับนี่เครื่องเดินเรียบ
ดาว 999 หรอครับตามโปรได้เลย
กิ๊บนะครับ
ดาว 50,000 ปกติมันดาว99 ผ่อน
ถ้าปิดฝากระโปรงนี่แทบไม่ชินเลยนะฮะ
9,000 ดาว50,000 ผ่อน 8,000 จะลงหมื่นละ 200แสนละ 2,000ครับ
มา นะครับวันนี้นะครับผม นะโปรโมชั่นของเราบอกเลยนะครับเปิดหัวไว้นะฮะแถมมอเตอร์ไซค์ทุกคันนะครับผม
ดาว50,000 ก็สบายเลย
นะ คันนี้ราคานะครับ
อนุมัติเร็วทันใจ
389,000 บาทนะครับวันนี้ไม่ขายนะฮะลดให้เลยวันนี้ 9,000 บาทนะครับปรับราคาลงนะครับเหลือเพียงแค่ 380,000 บาทนะครับ 380,000 บาทนะครับผมนะจอง 1,000 บาทนะครับผมนะออกรถ 999 บาทเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็ยังมีโปรช่วยผ่อนอีกนะครับผม6 งวดนะครับงวดละ 3,000 บาทนะครับผมนะงวดละ 3,000 บาทเท่านั้นนะครับผมนะก็ผ่อนอยู่นะครับผม
ไม่มีปัญหาครับ
7,000 นะครับนะ 7,000 ใช่ไหมดูก่อน 7,000 นะ 7,400 นะครับประมาณ 7,400 นะครับ 7,400 นะครับผมนะ6 งวดแรกนะครับช่วยผ่อนเดือนละ 3,000 บาทเหลือเพียงแค่ 3,000 เหลือเพียง 4,000 กับ400 บาทนะครับนะ 4,000 กับ400 บาทนะครับเราช่วยซับค่างวดให้
ฮัลโหลสวัสดีครับคันนี้เลยพระพี่ชาย
6 งวดนะครับผมถ้าไม่เอาโปรนะครับ
เอาเปิดยังไงเนาะ นี่ปีตัวนี้
ช่วยผ่อนนะครับสามารถ
ปี 19
นำไปเป็นส่วนลดอีก
สวยเดี๋ยวเสียมแต่งให้ครับ
18,000 บาทนะครับผมนะ
ใส่กระทะผ่าของใหม่
แล้ววันนี้ยังไม่พอนะครับ
อันนี้ใส่กระทะผ่าแล้วแต่ยังแต่งบนสุด
ซื้อรถแถมมอเตอร์ไซค์อีก 1 คัน
กระทะผ่าเสริมแหนบโช้คบรรทุกแล้วก็แม็กคู่หน้า
นะฮะเพียงแค่เอาจักรยานเก่ามาแลก 1คัน
18 ให้ครับ
นะครับท่านรับมอเตอร์ไซค์ไปเลย
เปลี่ยน 18 ให้
1 คันฟรีๆไม่ต้องผ่อนนะครับผมนะ
คอกเดี๋ยวจะใส่ให้แบบนี้นะครับผม9 ชั้นครึ่ง
มอเตอร์ไซค์ขับได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะครับผมนะแต่ถ้า
นะรถสวยครับ
ลูกค้าไม่เอามอเตอร์ไซค์นะครับ
นะ รับประกันว่าหน้าเดิมนะครับเพจบ่มีการถอดบ่มีการแกะ
เลือกรับส่วนลดอีก 10,000 บาทโอ้ยนะครับผมนะมีโปรช่วยนะครับ 18,000 นะครับ
ร่องแก้มซ้ายขวานะครับน็อตบ่มีถอดบ่มีแกะน็อตฝากระโปรงเดิมนะครับบ่มีการถอดบ่มีแกะ
มีมอเตอร์ไซค์อีก 10,000 นะครับส่วนลดอีก 9,000 นะครับวันนี้ลดไป
สติ๊กเกอร์ฝากระโปรงยังคงเดิมของอีซูซุอยู่ครบนะครับ นะรถ สวยครับ ไมล์20,000 กิโลบ่มีการเฉี่ยวชน
7,000บาทนะครับ 37,000 บาทนะครับผม
ใดๆทั้งสิ้นครับ
นะราคาขาย
<laughs> งามงาม
38,000พี่นะครับลบไปเลย 37,000 นะครับเหลือเป็นแค่
เดี๋ยวเสียมแต่งให้ยังแต่งไม่เสร็จเลย
นะครับ 30,000 เท่าไหร่
หาผู้ชายคุย
300,000 <laughs> นะฮะ 38,000 นะครับ
แล้วก็มีอีกคัน
38,900 นะครับผมนะราคาปกตินะ
เอาเครื่องเดิมคันนี้เครื่องเดิมอะไรเดิม
วันนี้พี่ลบไปเลย 37,000 นะครับลดให้เลยนะครับถ้าไม่เอาโปรนะ
คันนี้จะ 3.0ปี 17
ถ้าไม่เอาโปรเหลือเป็นแค่
เพิ่งจะซื้อเข้า
35,200 บาทนะครับผมนะ
แต่คันนี้ก็ 20,000 โลมั้งที่ 20,000 80,000
35,200 บาทจาก 389,000 นะครับผม
80,000 80,000 80,000 โล
นะฮะถ้าสนใจ
แต่คัน
นะครับโอนจอง
นี้เดิมๆคันนี้ไม่ได้ remap แต่คันนี้มัน remap มา
1,000 บาทนะครับผมนะโอนจอง 1,000บาทเท่านั้นนะครับผมค่าจัดวันนี้ให้ฟรีค่าโอนให้ฟรีพรบให้ฟรีประกันให้ฟรีน้ำมันเต็มถังให้ฟรีนะครับก่อนออกถ่ายน้ำมันเครื่องให้ฟรีนะครับเติมน้ำมันให้เต็มถังฟรีนะครับผมส่งรถทั่วไทยฟรีเซ็นไฟแนนซ์หน้าบ้านฟรีนะครับผมแม็กใหม่ยางใหม่ฟรีนะครับฟิล์มรอบคันฟรีนะครับรับประกันอีก1
แต่เดี๋ยวคุยเขาจะเอาคันไหนได้ค่อยว่ากัน
ปีนะครับผมแล้วก็ บริการช่วยเหลือเดอะบูสมาร์ทอีก1 ปีนะครับผมรถมีปัญหาโทรหาได้เลยนะครับนะใครจะเอาก็นะครับติดต่อเข้ามานะครับเบอร์โทรศัพท์ 080 091 3787 นะครับเบอร์จ่าเข้มเองนะฮะแล้วก็มีช่องทาง YouTube จ่าเข้มรถซิ่งนะครับผมนะพิมพ์เข้าไปเลยนะครับภาษาไทยนะครับช่องทางใหม่ของจ่าเข้มนะฝากติดตามฝากกด subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็นะฮะบันทึกชื่อปุ๊บนะฮะขึ้นไลน์นะครับได้หมดเลยนะครับหรือว่าติดต่อช่องทางเพจได้เลยนะครับโปรโมชั่น
7 ปีครับ 7 ปี ครับเป็น 7 ปี 4 งวด
ซื้อรถ1คันแถม1คันนะครับ14 กุมภาพันธ์ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้เท่านั้นนะครับรีบเลยนะครับใครมาก่อนได้ก่อนนะครับใครมาทีหลังระวังไม่ได้นะครับผมโปรของเราวันนี้รถแรกแจกแถมครับแจกมอเตอร์ไซค์นะครับลดราคาช่วยผ่อนโอ้มหาศาล ไม่เอาก็บ้าแล้วงานนี้นะครับผมอ่ะใครจะเอาติดต่อเข้ามาวันนี้จ่าเข้มลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ
แต่ง ขายเท่าไหร่เท่านั้น คันนี้จะเป็นปี 17 แต่คันนี้ไม่ได้แต่งเดิมๆ